เฮ้ย หรือเราต้องเอาหาอะไรมาใส่ในนี้ป่ะ ต้องหาอะไรมาใส่ในนี้ป่ะ เอากดไลค์กดแชร์ไปก่อนใครยังไม่กดไลค์กดแชร์กดได้นะตอนนี้กดได้นะทุกคนกดไลค์กดแชร์ไปก่อนเร็วกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไปก่อน โอ๊ย อันนี้เหมือนเราต้องวิ่งตอนแท็บมันโอ้โห แล้วก็จะรอดยังไงวะเนี่ยต้องวิ่งไปทางนู้น ต้องวิ่งแบบเนี้ย อัน โอเคปานวาดีบี้เต็มสวย โอเคประตูนั้นเปิดครับทุกคน ไปวิ่ง โอเค หิวข้าวมากเลยวันนี้ อุ้ยอุ้ย โหกล้ามโคตรสวยอะ โหใกล้ขนาดไหนมันยังเห็นไม่เห็นอีกเหรอ ผ่านแน่นอนพี่ตูมันดิ มันจะผ่านได้ไงวะเฮ้ย มันดัก มันดัก เฮ้ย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 เดินเร็วมากเดินเร็วมาก เฮ้ยใครจิ้มกูวะเฮ้ยไอ้เวทจีเผลอมันจีเผลอมันจีเผลอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ป้ามหาภัยไอ้อ๋อผมกด R เมื่อกี้กล้องเลยเปลี่ยนมุมโอ้โหเสียดายยา เสียดายยา มาครับ เส้นไหว้กันหน่อยเด้อะไรวะเนี่ยเบญจภาคีเอาไว้ทำอะไร นี่คือแล้วพี่จะเดินเข้าไปข้างบนยังไงวะอ๋อเจอ ผีหัวขาดนะทุกคน ผีไม่มีหัว อย่าผวนนะ วิ่งพิ้วๆว่ามีตัวต้องมีตัวอะไรที่ผลักผมตกแน่เชื่อเหอะ ว้ายว้ายว้ายยังซ้อมก่อนซ้อมตกใจ ซ้อมตกใจ โอเค very good เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเดินไปเดินไปเดินไป โอเคผ่านครับทุกคนโคตรง่ายเลย
โคตรง่ายเลย
หาทางออกจากคุกนี่ยังไม่ออกจากคุกอีกเหรอ ช่วยออกจากคุกอีกเหรอเฮ้ย โดนอะไรวะ เอ้าตกลงไปคุกอีก โอ้ยก่อนจะหาทางออกได้ตั้งนาน ตอนนี้เหมือนเราอยู่ในถ้ำไอ้ที่เดิมมะเนี่ย ตีค้อง มีค้องด้วย ค้องทำอะไร ปึ้ง อุ้ย ตีค้องปึ๊บ เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย ต้องสู้กับมันเหรอ เฮ้ยเฮ้ยอะไรเฮ้ยมาถึงก็เปิดเลยเหรอโอ้ตายโอ้โอ้ no เราต้องไล่ตีครบทุกของปะ โอ้ยล้มอุ้ย วิ่งไปเลยลูกวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปนู้นวิ่งไปนู้นไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวพี่ไม่เกี่ยว วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปโอเค อ๋อนี่ไงได้รูปปั้นเราต้องเก็บรูปปั้นเว้ย ตอนนี้เราได้รูปปั้นมา2อันแล้วเราต้องมีรูปปั้นทั้งหมดเนี่ย4อันใช่ป่ะ จะสู้รบกันอยู่ตรงไหนไม่รู้ โอ้อีลุงโดนไปก่อนมีด1 2 3อุ้ยเจนเหรอ อย่าบอกนะว่าเป็นรูปเจน ผมว่าแม่งแกงชัวร์ โอ้โห นี่เหมือนลงเร็ว คือผมกดสวิตช์ลงถูกป่ะเอาคนดู spoil ผมกดสวิตช์ลงถูกป่ะผมขี้เกียจเดินมาอีกรอบผมกดสวิตช์ลงอย่างนี้ผมถูกป่ะ หรือว่าจะต้องกดจนกว่ากับดักจะหาย อ่ะไม่มีใครตอบอีก stream มัน delay stream มัน delay กดสวิตช์ให้กับดักหายไปบางส่วนแล้วก็เดินกลับโอเคเนี่ยต้องการแค่นี้แหละ <laughs> ต้องการแค่นี้แหละ โอเคไปได้ปะวะไม่ได้ เฮ้ยมันอาจจะต้อง สวย โอ้ยนี่ไงทุกคนเลข โจทย์เป็นง่ายแล้วก็อะไรนะ9ว่ะ อ้าวกดผิด ไม่อยากดูกันนานๆเหรอ เฮ้ยได้ครบว่ะ ได้ครบว่ะเฮ้ยยัด ชา โคตรโหดโคตรโหด โอเคสวย ไปปลาอะไรมาวะ ไป พี่ยักษ์พี่ยักษ์พี่ยักษ์ โอเคโอเคมันไม่เห็นเราไม่เห็นเราไม่เห็นเราครับทุกคน
ดันมาซวยเอาตอนนี้
คือเมื่อกี้พี่ต้องตีของใช่ไหมแล้ววิ่งหนีไปเลยถูกปะโอเค I got it อ๋อพอตีของปุ๊บเนี่ย พี่จะสามารถวิ่งได้ถูกปะโอเคเข้าใจละพอตีของปุ๊บมันจะไม่ได้ยินเสียงอะไรโอเค get ละ get ละ เอ็ง โอ้ยมาใกล้มากมาใกล้มากสมมติถ้าเราไม่เดินเนี่ย มันก็จะทำอะไรเราไม่ได้ถูกปะ สมมติถ้าเราไม่เดินเนี่ย มันก็จะทำอะไรเราไม่ได้ถูกปะ ใช่เหรอวะคุณพี่เจ้าของเกมครับผม รอบหน้าผมรบกวนนะครับสร้างแมปให้มันมาง่าย <laughs> ผมหลงทางครับพี่ <laughs> ผมหลงทางครับคือตอนนี้ผมประสบปัญหาในการที่ผมจำทางเกมนี้ไม่ได้ครับพี่ <laughs> คือผมไม่ได้รู้สึกว่าเกมนี้มันเล่นยากนะแต่ผมรู้สึกว่าเอ้ย ผมเดินกลับมาทางเดิมอีกแล้วเหรอ ผมหลงทางครับตอนนี้การที่ผมตุยเนี่ยผมหลงทางบ่อยมากโอเคคราวนี้เราจะจำทางนะทุกคน หาปืนใหญ่ <laughs> โอเค เฮ้ยเจอว่ะเฮ้ยเติม แล้วเราทำไงต่อวะเราต้องทำไงต่ออ่ะ เราต้องทำไงต่อโอ้เจออีกแล้ววะเฮ้ย ไป อุ้มเดี๋ยวทาเคชิมันต้องวิ่งผ่านทางนี้เดี๋ยวเราจะรอ ไม่รอแล้ว เฮ้ยเจอว่ะทางนี้เหรอ อันนี้เหรอโอเคเรามีปืนใหญ่ปืนใหญ่ ปืนใหญ่แล้วเว้ย ยิงมัน yes Woo รอก่อน เซฮายทาเคชิไปวิ่งทุกคนวิ่งวิ่งวิ่งเราต้องซิกแซกครับเราต้องซิกแซกครับ ทาเคชิ ได้ตามมาเซ่ เฮ้ยอ่ะมันไปตรงนู้นได้ไงวะน่ะ เฮ้ยเฮ้ยไททันไททันไททันเฮ้ย ไททันเกาะ ผมว่า เด้อเฮ้ยทาเคชิ เดี๋ยวใจเย็น ทาเคชิทาเคชิฟังก่อนฟังก่อนฟังก่อน
โถ่เอ้ยทำไมเปิดไม่ได้วะ
โถ่ ทำไมมันเปิดไม่ได้วะ โอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไง6โอเค รอดครับโอ้โหมันโคตรโหดเลยอ่ะมันยกหินได้ด้วยอ่ะ เฮ้ย ตกใจอ๋อมันคนนี่หว่านึกว่ารูปปั้นนี่ร่างจริงมันนี่หว่า
พวกมึงจะแท้ร่างกูเจมันเจออะไรแบบนี้
เฮ้ย ไททัน นี่คือจะจบแล้วปะเนี่ย
สิ้นฤทธิ์มันจะมึง
ไฟช็อต เฮ้ยตายเลยปะเนี่ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเต็มเต็มใจเย็นเต็มฆ่ามัน เฮ้ย เฮ้ย อะไร อุ้ยเป็นหินมีดอาคมปรับปรุง ตายจริงไหมเนี่ย ไอหมอผีตายปะเนี่ย ตายจริงไหมเนี่ย ตุ้มตุ้ม โอเค จบแบบฮอลลีวูดไปวิ่ง จบแบบฮอลลีวูดไปวิ่งต้องวิ่งหนีครับจบแบบฮอลลีวูดต้องวิ่งหนีหินยังไหวยังไหวยังไหว โอเครอด มา โอ้ยังเยอะจึกจึก จึก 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 กินพารา โอเค ต้องมีเฟนตรงนี้ไม่ได้อุ้ยเสียงอื้ออึง เสียงอื้ออึง โอ้แล้วมันยืนจ้องหน้าอะไรกันตรงนี้วะเนี่ย ฟันไปดิเฮ้ยโถ่แค่นี้เอง คือหลง map e-sport ครับตอนนี้ ดูดิไอ้กระทิงอ่ะเหมือนน่าจะเป็นโยมบาลอุ้ย อุ้ย ไฟ เฮ้ยทาเคชิปะเนี่ย เฮ้ยอะไรวะอะไรวะอะไรวะ อุ้ยใครขอนะใครขอนเต็มเลย อุ้ย อุ้ยทีเดียวตายเลยงงเหมือนกัน ต้องฟันหัวเหรอ ว้าววิ่งหนี โอ้โหโคตรโหด ตึกไปทีเออนั่นแหละ เฮ้ยมาไม่บอกไม่กล่าวมาไม่บอกไม่กล่าวมาไม่บอกไม่กล่าว โอ้ ผ่านแล้วเหรอ ทำไมมันง่ายกว่าลาตีเยอะเลยวะ อีลาตีนี่อย่างยากเลย ไปทุกคน ไปออกไปอีกแล้ว แม่งมีอยู่สองอย่างกับวิ่งหนีกับฝ่าโอ้ย อุ้ยจนต้องเซฟอีก บาปทั้งห้า เฮ้ยสุบริยุปยาคาว่ะเหมือนตอนต้นเกมเลยที่เราเจออะใช่ไหมเฮ้ยเจนว่ะ
จะหาทางอ้อมไป
เฮ้ยนี่ใครอะเฮ้ยลาตีเหรอ ลาตี อุ้ยลาตีจริงด้วยว่ะ เฮ้ยแสดงว่าลาตีมันโดนจับมาเหมือนกันนี่หว่า นี่คือใครอ่ะ เฮ้ยนี่ใครวะทุกคนอันนี้คือใครอ่ะทุกคน อันนี้คือใครอ่ะ
เจน
เจน
เจนตื่นเถอะ ผมอยู่นี่แล้ว
เฮ้ยเจนได้อยู่ว่ะ
ไปกันเถอะเจน
ไปเถอะเจน
ทุกอย่างจบแล้วได้เวลากลับบ้านแล้ว
ทุกอย่างจบแล้วเจน
ขอบคุณนะ เจน
เจนรักปึ๊กบาดว่าแล้ว เจนรักปึ๊บเอ้ยเจน ทาเคชิเหรอ เจนตาย อาเจโกโหไอ้ บันดันโดนมาตามหาเมียตั้งนานสุดท้ายเมียตายเจน
เจน
เฮ้ย
แกไอ้สัตว์นรก
แกสัตว์นรก
จองไว้พวกกูไปถึงไหนวะ
เออ
มีค่าแค่เครื่องสังเวยเท่านั้น
โห
แต่เพราะมึงทำพิธีกูชิบหายหมด
เอามันรวมร่างนี่หว่า
กูจะทำให้มึงไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดอีกเลย ตายตามเมียมึงไปเถอะ
เอา จัดการหมอผีชัย โอเคโดนอยู่ฟันโดนอยู่ ดูดิมันไม่ได้โดนทุกดอกนะทุกคน อ๋อมันต้องชาร์จให้เต็มใช่ไหม ชาร์จเท่าไหร่ถึงจะเต็มอ่ะ มันจะมีเสียงใช่ไหม เฮ้ยตายว่ะ Devil May Cry ชัดๆนี่มัน Devil May Cry ชัดๆเฮ้ยยังไม่จบยังไม่จบ ยังไม่จบ อ่ะเราก็ปล่อยเมาส์เลยเว้ยเฮ้ย หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน หนีก่อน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  อุ้ยแม่งพลังโคตรเยอะเลย เฮ้ยมันกินพลังเข้าไปใหม่ได้ด้วยว่ะ อุ้ยเดี๋ยวเก็บเลือดก่อนเก็บเลือดก่อนเก็บเลือดก่อน เก็บเลือดก่อน ทุกคน เก็บเลือดก่อนเก็บเลือดก่อน เก็บเลือดก่อน ตอนนี้เราโลมากแล้วโลแล้วก็นั่งโลแล้วค่อนข้างโลแล้ว ค่อนข้างโลแล้ว โอ้โห โหดเกิน โอ้ยโอ้ยกระโหลกแดงกระโหลกแดง เอาถ้าผมเสียความมั่นใจในการเล็งเลยเดี๋ยวเอาจริงนะคือหรือว่ามันไม่มีพลังออกไปวะ เฮ้ย โอ้ยมันไม่โดนวะ ผมก็เล็งแล้วนะเว้ย นี่ไงมันก็ขึ้นแสงแล้วอะโอเคคืออ๋อผมต้องปล่อยชิปก่อนโอเคผมต้องปล่อยชิปก่อน ตึ๊บน่ะไม่ได้อีกแล้วเห็นปะพลังไม่ออกพลังไม่ออก อ๋อรู้แล้ว เพราะว่ามันมี cooldown ไงทุกคน ตั้งนานเพิ่งรู้ <laughs> มันมี cooldown เห็นป่ะข้างบนอ่ะ อย่าลืมว่ามันมี cooldown แค่นั้นแหละแล้วก็จิ้มหัวไปไม่ได้ยากขนาดนั้นเลย มันมี cooldown ทุกคน มันมี cooldown เท่านั้นเองครับทุกคน ชาวเน็ตว่าไงชาวเน็ต คือมันเพียงแค่มี cooldown เท่านั้นเองทุกคน <laughs> ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลย <laughs> ชาวเน็ตผิดอะชาวเน็ตบอกว่า ให้พี่ชาร์จได้เต็ม อุ้ยโดน จึ๊กเข้าที่หัว จึ๊กเข้าที่หัว แล้วก็จึ๊กเข้าที่หัวอีกทีนึง โอ้อึดจังวะกี่รอบวะเนี่ย ตายยังวะ เฮ้ย อุ้ยเลือดจะหมดแล้วเนี่ยเอาจริง อุ้ยอันตีละอันตีละ อันตี จัดการหมอผีชายอ้าวตายแล้วเหรอ งงเลยตายตอนไหน ตายจริงเหรอ หลอกปะเนี่ย
เจน
เต็มโอ้เจอเจนโอ้เจนแม่งโดนเต็มลำเลยว่ะ
เจนฟื้นสิเจน ขอร้องเลยเจน
ติมไม่มีเสียงความตื่นเต้นอยู่เลยอะ
อย่าเป็นอะไรนะ
เขากลับไปกับติมไม่ได้แล้ว
ไม่
โอ้เจนแม่งตายว่ะอุตส่าห์แม่ง
ทำไมล่ะ
<coughs> เราอุตส่าห์ล่ามาสองภาค
มาเจอเรื่องพวกนี้เรา
โอ้เรียบร้อยเจน
ไม่เจน
สุดท้ายแม่งเอ
ขอร้องละเจ้นไม่นะเจนอย่าทิ้งผมไปเจน
ยกู
นี่ตายอีกวะ
เอ้ยยังไม่ตายอีกเหรอวะ มึงจะ อุ้ย โดนอะไรวะ ไอ้ท่านเหรอ โอ้ย นึกว่าแม่งยังไม่ตายอีก เต็มโอ้โหอย่าบอกนะเฮ้ย ไม่ตายอีกเหรอวะ เฮ้ยบ้านอ่ะ เฮ้ยไอ้หมอชัย โคตรโหดอ่ะ แล้วหมอชัยแม่งโหดจริงว่ะ หมอชัยแม่งโคตรบอสเลยอ่ะ อุ้ยหลบอุ้ย วิ่ง วิ่ง เฮ้ย อ้อโดน ถอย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 เออสวยโอ้ยโดนหนักเลย โดนหนักเลย เอ้ย วิ่งเต็มวิ่งเออนัวไปเลยตอนนี้นัวไปเลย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  เออนัวไปเลย นัวไปเลยเต็มนัวไปเลย เต็มวิ่งเลยยาวเลยเต็มยาวเลยเต็มยาว เอ้ยลบ เฮ้ยมีคนรออยู่ด้วยเนนแน่แน่เนนช่วยด้วยเนน เนนเนน เนนครับ
ทางนี้โยม รีบกลับไปสู่โลกของโยมเถอะ
อุ้ย
ที่นี่เราจัดการเอง
เนนโคตรก๊อตอะ สรุปเนนคือ last boss ครับ แต่หน้าเราก็ยังไม่ชัดเหมือนเดิมนะ
ฮัลโหล
เฮ้ยติมดิวนะเว้ย
ฮัลโหล เฮ้ย
ไอ้ห่ากว่าจะยอมรับสาย
ข้อความเดิมเลยอะ
หายไปนานเลยคนเขาเป็นห่วงกันหมด
เออ มึงโทรมาก็ดีละ
เออดิกูพยายามติดต่อมึงแทบแย่อะ ก็ยังดีนะเว้ยที่รับโทรศัพท์
เราลุ้นไงในเรื่องจะเป็นไง
เฮ้ยมึงได้ข่าวเจนบ้างหรือเปล่าวะ งั้นเดี๋ยวไปหานะ
อืม
ฮะ
ดีก็มาดิ
คืออะไรวะ
กูก็อยากเจอมึง
อ้าว
กัน
สุริยาคราพระสองเรื่องราวให้ได้ประสบพบผ่านวิญญาณที่อยู่มาแต่การก่อนทั้งสองเข้ามา
เป็นดังปัญหาในสยา
ที่โชคชะตาไม่ยอมรับ
เมื่อความต้องการมันเกินกว่า
พี่น้องจึงฆ่าสังหาร
ที่ดา ราตรี
แสนเวทนา กักขังจองจำวิญญาณโศกา สะสม ระอา จงรับอาญาเกิดมรณา เพียงซ่อนอดีตชีวิตทั้งหมด ตอนเป็นมนุษย์เพียงฟังความผิดปกปิดทุกสิ่งสั่งสมเอาไว้ก่อกรรมทำเวรเอาไว้มากมายเมื่อต้องตายจงกลายเป็นพูดผีชั่วนิรันดร์